เออแล้วมันก็กรีด
เอ็มอีนาตาย ทำไม
เอางี้
มึงหาเงินแค่สองพันอะ ถ้ามันหาเงินสองพันได้คือจบ
ปิดไมดิสละให้มัน
ตอนแรกอาจจะได้ครบแล้วแต่แบบว่าอีดอกอีกล่องนั้นแม่งเสือก
เอ็ม
ระเบิด
ระเบิด
เออมันระเบิดตอนมันงับอะงง
วิ่งดิวิ่งดิ กูต้องไปทางไหน
ถือหัวอีนัทเลยอะ
แล้วปล่อยอีนัทไปตีเอ็มลง
ไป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  ไปทางไหนไปทางไหน บอกกูหน่อย
มึงให้ สองเย็นเย็น
กูขอแค่สองพัน
ระเบิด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 ไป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 
เอาหัวไปอีกอะ
โอ้เฮดเต็มของพังแล้ว
อยู่ด้านหลังว่าหลังว่า
แยกขาดแค่สองพันเองอ่ะ
รอดไหม
เอ็ม
กูจะได้เกิดไหมวะเนี่ย
บอกให้มันไปหามาสี่พัน โดนเป็ดแดง
อย่าเลือเลยสอง
พี่ดอก อีเหี้ย
กลับมาที่เดิม
เออ
ด้านหลังด้านหลัง
ทำไง
แล้วมันหนีไม่ได้เลยไอ้เหี้ย แล้วมันมาสุดทางเลย เหี้ย